คือเก่าพี่น้อง ว่ามันหน้าบ้านอยู่เด้อจ้าบัดเนี่ยหน้าบ้านน้องตับเต่ามาเอาวาวิว วิว ปาดอีหลาตัดเชือกกล้วย
แม่นแม่
ปาดมางามงามขาดแท้ลูก โอ้
ผู้บ่าวมาหาบ่ล่ะนอนนะ
มีอยู่จ้ะ
เอ้ยสัมพ่อแจนบ่อยากเมียบ้านล่ะแม่เนาะ
<laughs> สัมพ่อ เอิ้นแม่นิดแน่ว่ะ คันมันมีผู้บ่าวมาเอิ้นกันแน่ตัวซับแซบแน่อย่ามาอักเอาแต่เจ้าของ
จ้า
วันนี้จะฮับขึ้นเมียบ้านเด้อมื้อ
จ้า
เออ
เฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านจัก
จ้า
ที่หามื้อจักก่อนเนาะล่ะ
จ้า
จังค่อยจังค่อยขึ้นมานอน
เดี๋ยวบัดใกล้นั่นเที่ยรุ่นแม่สิมานอนน้ำอยู่
ฝันดีว่าสินอนนะ
ฝันดีแม่ฝันดีดี
อยู่จังหวัดแล้ว
อีหลาถึงจังหวัด
มันสี่แล้วบ่
ที่ว่าเราสิ
จ้า
ป้า
ตา
ดอีหลาอุ้ย
นอนฝันเอา
เออ
เพิ่น
รอบนี้
เมื่อคืนเนี่ยก็ฝันดี
นี่
เมื่อคืนกับฝันดี
ขึ้นฝันอีก
จ้า
เอามาวางสั่น บัดบัดบัดใกล้สิออกแม่สิมา ก็ไปละมุน
สิมานอน มานอนน้ำมันเด้อ
นั่งสิมานอนเลยอีหลีเด้วิว
นอนเอาโต
ลมเย็นดีดีแม่พี่
เว้าอีหลี เด้
โอ
โอ้แม่สิมาอ่อนซ่อน
้ ในบ้านไปจะนอน
แต่หนูเนี่ยละแม่เที่ยวไปเที่ยวมา
เอาพอเป็นเตียนสองหลัง
ทางเที่ยคือเดี๋ยวมานอนเดี๋ยวกันนอนมันเย็น
เด้
โอ้รักเดียวกับไปนอนในบ้าน
อืม
แม่น
เสียงเอามอเตอร์ไซค์ติลามา
สลับไปสลับมา
แม่นอยู่มอไซค์คุณลุงพ่อ
เด้เออกระดังแตดมาติซ้ำพ่อใหญ่พ่อใหญ่ศิลาตินี่ล่ะยามลูกไปหน้าเสียงมอเตอร์ไซค์
โอ้ เกียบไว้ทั้งคุณมีบ่ตลาด
ปุ่นไปทางปุ่นเฮา
มีจักเกียบบ่ทั้ง
บ่บ่อนสิมีอยู่ติ พ่อใหญ่ศิลา
แต่ว่าตัวนี้มันมันตั้งแล้วนั่น
พ่อใหญ่ศิลาพรไอสุพรรณไตจีแม่นมันดา
เป็นจังไดพญาศิลา
พ่อใหญ่ศิลาอันพ่อไอสุพรรณ
อืม
ลูกเล่าชื่อว่าบักเหียน
เออเป็นหยัง
เป็นเป็นแจ้งกวนบ้านเป็นตะยักหัวแต่เดี๋ยวนี้มันขี่รถบ่มันแจ้งแนวอื่นเด้
เอา มันเฮ็ดจังได
มันขี่รถแห้ง
โอ้
แต่ เจว่าแสบหูฉี่
เออ เออ
ผู้ใดกับบักเหียนลูกเจ้านั่นล่ะพ่อใหญ่ศิลา เจ้ากระด้าว่ามันเป็นหยัง ลูกเจ้าเนี่ยมันรบกวนชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นน่ะ
เอา ถ้าเราได้ยินเราสิบ่เจียดให้ตัว
เอาแล้วบ่เชื่อเราตายแล้ว
โอ้ติ
<laughs>
บางอย่างย่างบ้าน
บักเหียนนั่นบ่มันเอาเมียอยู่ใส่บูนั่งกับหมูจักมั้นอยู่คนละคุ้ม
โอ เอาตัวบ่ยันมานำมาจับตัวติกันหามันบ่
โอ้ยมันมันบ่กล้าจับดอกหันมาจับรถมาจับนั่งนี่ล่ะ
ติ เอา <laughs> เอาบ่ไปเข้าคุกน้ำโตเด้อ
บาทนี้เด้ แตดเมื่อไรก็แตดหน้าแตดหลังแตดไปแตดมา มันผู้ใดมาสั่งมาว่าแต่กะลูกกูแต่ว่ากูสิลงไปเบิ่งก็นั่นนั่นเสียงมันมาแล้วทางสวนบ้านทางหน
เออเออ
พ่อใหญ่ศิลาก็ไปยืนเฮ็ดจังพังอยู่เฮียน อยู่หนถนน
เออ
มาว่าตั้งแต่บังเหียนลูกกูแท้วะพะนะ รถแล่นแตดมาจอดตึ๊ก โอ้โหบักเหียนยี่เหลียพัน <laughs>
บักเฮียนอีหลีว่าติ
บักเหียนอีคนหัวบ่ตายจังยัง
เออ
หัวทะเลบ่มันบ่
บ้านนี้เราเรา
หื
เราบ่เราหนาลาบ่นี่
บ่น่าลาย <laughs> บักเหียนอีเหลียพะนะวะ
โอ้ เครียดบ่เลยบ่เครียดต่อไปมัน
เออเลยบ่เครียดแต่กี้ผู้ใดก็ว่าแต่มันไผก็มีรถตัว
เออ
ผู้ใดก็มีรถสิแม่งแต่มีลูกกูแท้พะนะ
เดี๋ยวสิว่าแต่ลูกกูเถอะว่าติ
ว่าแต่แต่ลูกกูแท้พะนะเพิ่นว่า
โอ้
นี่แหล้ว
นั่นแล้วคนเฮา
ไปเบิ่งทางพุ่นบ่มารดา
คันบ่เห็นกับตาก็บ่ยอมรับเอาเขาจับขี้กระมวยคือกันนั่นล่ะ
เออ
จับขี้กระมวยนี่อย่าคิดว่าเขาสิรับไปง่าย
อืม
หาหลักฐานรอดล้มรอดตาย เขาก็ปฏิเสธอยู่จั่งซั่นล่ะบัดจับได้ค่าหนังเขาคักๆนี่นี่เขาก็จังค่อยแห่ๆคือจังซี่ล่ะ
เออ เออเออ
เออนั่นล่ะมันสิเป็นจั่งซั่นคนเฮาเนาะ
มันแม่นอยู่เด้เดี๋ยวนี้
บ่ธรรมดาเด้
นี่แล้วตำรวจตำล่าเห็นบ่สนานหมู่นางไปล่ำอันนั่นมารดา หมู่นางไปล่ำอันศรีสะเกษนางบ่ลืมจักเทีย นาง ไอ้ละมุน ซุ่มหมู่บุนี่ล่ะไปหลายคนตั้งแต่พวกอันนั้นผู้เด้แต่พวกไอ้กลับไปไล่แต่แล้วเราปั้นได้ไปขายทานพุ่นเนาะ
เออ โอ้
ไป สิไปนอนโฮมได้ก็บ่เป็นตานอนมื้อนั้นลำอยู่ในศรีสะเกษ ลำอยู่ศรีสะเกษนี่ก็มันไปไปลำอยู่ในตู่ตู่เมืองมันบ่มีบ่อนนอนมารดา คันมันบ่มีบ่อนนอนนี่เฮาสิไปนอนไสน้อพะนะ ไปนอน ก็เลยเหลียวเห็นบ้านที่พักคนโดยสาร
เออ
หามันเป็นตานอนพะนะ
เออ
ไปเบิ่งเฮาพะนะมันมันมีแต่ตึก
ป้าป้าย่างไปนั่งไปไปนั่งเว้าจัง
เออ มันมันมีแต่แต่ตึกเด้มารดา
มันมันมันยืนมันปวดขามัน
มันมีแต่ตึกวิวหมู่แม่ไปมันลำบาก เจ้าว่าสิไปนอนไสล่ะ เฮาสิไปนอนไสล่ะล่ะเฮาสิไปแขวนอูไสพะนะ
อืม
ของคนมันอยากนอนมันจังไดมันก็นอนได้เด้เนาะ
จ้ะ
ไปตั้นบ่ที่พักคนโดยสารเถอะเว้ยเฮาพะนะเว้ากันหมู่แม่นไปที่พักคนโดยสารเถอะเว้ยพะนะผู้ละคนเต็มอยู่พะนะพากันเว้ากันเนาะ คันคนอยากนอนมาแม่นคนหลายปานใดก็บ่อยากอายเด้
เอามานั่ง
บ้านนี้ก็ก็บ่อยากอายคักก็เป็นตาเงืดหมอลำมึนลืนหมอลำไปบ่มีดอก
เออ
บ้านนี้ มันก็ คนก็โดยสารก็เต็มอยู่ บ้านนี้หมู่นางก็เอ้าหมู่แดงจังได๋จังมากัดทางนี้ อัน
เอากัดสร้างมันถอมันสิบ่ต่อเนื่องในการเว้า
<laughs> บ้านนี้ก็เลยอัน
ภาษามันตัวน้อยๆนึงไปย่านมัน
อันรถนั่นแม่มารดา
เออ
จังไดจังว่า หมู่นางก็เลยไปว่างที่พักคนโดยสารคนก็เต็มหมด เฮาสินอนไสล่ะนอนข้างๆทางพี่เถอะเว้ยเฮาพะนะ
เออ
อัน มันมันมันส่งสิหลบคนจักหน่อยพะนะ
ลำบากแฮงเด้เนาะแต่กี้มันบ่มีอันรีสอร์ทให้เช่าให้หยังคือจั่งซุมื้อนี้เนาะ
มันลำบากแฮง มันอยู่ในเมืองเด้มารดา
ซุมื้อเด็กน้อยเขาไปหานอนรีสอร์ทรีแสดไปซะเด้
จ้ะมันมันมันอยู่ในเมืองมันมีแต่ตึกแต่หยังคนบ่มีบ่อนนอนเนาะ
เออ อืม
บ้านนี้ก็เลยเลยไปปัดผัวเมียคู่หนึ่งผัดหยอกกันอีแอกอีแอกอีแอก
เออ
ผัวเมียคู่หนึ่งนั่นเอามา มาอยู่ไกลซุ่มนี่กูสมาส่งอยากไหลแท้แต่ว่ามันส่งสิพ่อพ่อเราหมู่ตัวว่าบ่พะนาเว้ากันกับหมู่เด้เนี่ย
เออ เออ
ส่งสิคือคนบ่พ่อพะนะว่า
อืม
เออไปเฮาไปนอนเนี่ยอยู่ข้างๆนี่ล่ะพะนะ หมู่นางก็พากันนอน บ้านเนี่ยน่ะเสียงคนแซวโทษโทษ
เออ
นอนเคิมๆไปนี่ละเอ้าคนเป็นอีหยังพะนะ คนเอาบอกมันหนีบอกมันหนีคนผู้ใดก็ว่าเนาะ
เออ
บอกมันหนีมันมาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่พะนะว่า หมู่นางก็เอาพวกคนเป็นอีหยังไปเบิ่งแม่ล่ะละมุ่นพะนะพากันเว้ากันโอ้ย
หมู่
ผัวเมียคู่นั่นน่ะมันละเป็นบ้าอีหลีมารดา
เออ มันเฮ็ดหยัง
มันละเฮ็ดอีหยังกัน
เอามันซิมกันอ่ะ
มันซิมกันด่ะ
เอา
<laughs> ไปตังหงึดบ่ภาษาพี่บาเนาะ
ขนาดผีบ้ายังรู้จักเฮ็ดจั่งซั้น
ป้า ดเฮ็ดกันเอ้าเฮ็ดจังไดล่ะผู้ใดสิไปบอกกับกับบ่มีผู้ดอกพองจากอายคนเนาะมันเป็นที่พักคนโดยสารคนจะว่าจากหัวเมืองเนาะแม่นบ่
เออ อืม เออ
เอานั่นกูแฮงว่าแล้วจังก็บ่ได้นอนละเฮาเนี่ยผู้ใดก็แม่ไปบอกอันคนไปบอกมันเศร้าแต่แม่อยากอายบัดว่า
อืม อืม
คือไปบอกเอาสิไปบอกผู้ใดปะนะนอกจากสิไปบอกตำรวจท่อนตัวปะนะ
อืม
อืม ว่า
อันปีนั้นเดะซั้น
หืม
ปีหมู่โตไปอาบน้ำแล้วเอากางเกงทหารเขามานั่นแหมมันเป็นจั่งใดบ่เรื่องราว
หืม เอออันกางเกงทหารนั่นการกะกะกะสิเว้าให้ฟังอยู่มันด่ามันก็เป็นตาเงิดบาดนี้พอได้ไปนั่นแล้ว
ปีนั้นเราเล่นเพลงหยังจั่งค่อยคิดว่าอั่นอั่น
เพลงอยอดหลากตัวทหาร
สิเป็นของเด็กน้อย
เพลงต่อชดเพลงต่อชด
เสียงปืนเสียงเสียงปืนลั่นปังนั่น
เพลงต่อชดต่อชดย่อมาจากตำรวจชายแดนนั่นน่ะ
อืม โอ้เพลงนั้นแต่กี้ตัดชุดทหาร
อืมจ้าเพลงต่อชด เออ
เบิดทั้งหญิงทั้งชายเลยเนาะ
หมดทั้งนี้ทั้งชายเหรอแต่นั่งนั่งกันยังได้ใส่ฮอดยี่อูบเพีย
เออ
นั่งอ่ะ บ้านนี่ก็ เว้าเว้าเลี้ยงทหารคือสิให้เว้าเลี้ยงอันนั้นก่อน
อันเลี้ยงเขาซิมกัน
เลี้ยงเขาซิมกัน
เอาเว้าอันนั้นไปก็ได้
พอได้ซิมกันแล้วเนาะบ้านนี้ เอาไปบอกนั่นเด้นั่นนั่นสถานีตำรวจอยู่ใกล้ๆนั่นพะนะ
เออ
สถานีตำรวจอยู่ใกล้ๆนั่นไปบอกเพิ่นทำไมเอาสิไปบอกเพิ่นว่าจังไดน่ะ ไปแม่ละมุ่นพากันไปบอกหมูนางก็เลยเป็นบ่รำบ่อยากอายเนาะ
อืม
มันผัดอยู่คนละฟังทางพุ่นดิฟังถนนหมูนางก็เลยแลนไปบอก
เออ
อันคุณตำรวจคะพะนะไปบอกกันสองผัวเมียนั่นเน่จ้าพะนะว่า
อืม
มันหยังเพิ่นเป็นหยังพะนะเพิ่นเฮ็ดอีหยังกะกันบุไปเบิ่งเอาโลดพะนะ
เออ
ว่ากันว่าอยู่ไสล่ะตำรวจเพิ่นก็ว่าเนาะ
อืม
ตำรวจเพิ่นก็เลยข้ามถนนมา ก็บ่อยากอายเด้อีนายนั่น
เออ
ก็พากันเฮ็ดกันอยู่ ป่านนี้ตำรวจก็เลยว่าทำอะไรอ่ะพะนะตำรวจเพิ่นเว้าไทยใส่เด้อืมไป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 ทำที่อื่นอย่ามาทำที่นี่มันอนาจารรู้ไหมพะนะว่า
เออเออ ตำรวจบอก ตำรวจบอก
ตำรวจบอกอีนั่นก็บ่เศร้าเด้ก็มันเป็นบ้าเนาะ
อืม เออ
บ้านนี้คนกับเบิงเนาะไปไปทำที่อื่นถ้าไม่ไปทำที่อื่นนะตำรวจจะจับเด้พะนะ
อืม
อีพี่บ้ารถ พองนุ่งสินนุ่งหยังบ้านะนุ่งสินพองนั่นว่าคุณเอ้ยพะนะ
อืม อีผีบ้านั่นน่ะ
อีพี่บ้านั่น ภาษาว่าคนตีกันซื่อๆก็สิมาจับพะนะ
มันว่า
เปียงบ่ไปจับผู้ร้ายอ้ายขโมยพุ่น
เออ
คันสิมาจับคนตีกันจังเสีย
เป็นบ้าแรงอยู่เนาะ
เป็นบ้าเนี่ยมันอนาจาร
บ่รู้
ไปเลยไปทำที่อื่นอย่ามาทำที่นี่
เออ
อีนี่พันยังตอกอีกคันเก่งอีหลีเป็นหยังจังบ่ไปจับผู้ร้ายอ้ายขโมยพุ่น
มันว่า เออ
ล่างเลยยักหัวสันดอก
บัดนี้ อั่น ตอน อั่น ตอนไปอาบน้ำไปเอาชุดทหารมามันเป็นจั่งใด
เออ เอาไอ้กับหมู่นั่นก็ไปนี่ล่ะกับพวกยายไล่กับยายนิดเนาะ ก็ไปไปอาบน้ำกับเขาอีสาวหมู่นี่ล่ะ มันก็น้องน้ำบักใหญ่ มันเป็นงานกฐินเนาะจ้ะ มันเป็นงานกฐินตอนนั้นมันหนาวเถอะเด้ หมอกกะขวนว่าเพิ่นกะกลางด่างไปงะอันงามเถอะเด้อันน้องนั่นน้องงามบักคักเลยเด้เป็นดอนเป็นหยังเป็นวิวงาม
เออ เออ
เลี้ยวเลี้ยวไปผู้ผู้อ้ายกลางด่างก็อยู่พูนพุ่นสุดแสงหูแสงตาพุ่นเห็นตั้งแต่ขี้เลี่ยแมบแมบแมบ
อืม
ตั้งแต่ตอนนั้นบ่ได้อาบน้ำอยู่ห้องน้ำเพราะปันใดเด้อาบน้ำอยู่น้ำหนองอยู่จ้าหมู่นางก็เลยไปอาบน้ำคันอาบแล้ว
อาบแต่นำหนองเออ
เอ้าพะนะ กางเกงทหารผู้ใดเนี่ยจังมาวางอยู่นี่
อืม
อุ้ยของเด็กน้อยเด้นี่เลยวางสินางว่า
เออ ของแดนเซอร์เราเดะนี่ว่าติ
คือว่ามันของมนุษย์สาร
เออ
นางน่ะว่าตอนนั้นว่าอีหลีว่าตอนนั้นอีหลี
อืม อือ
อุ้ยเอาไปให้มันมันมันลืมเด้นี่ว่านางว่านางนี่ล่ะเป็นผู้หอบเอา
เออ
อังสี่ละเด็กน้อยเนาะพะนะคันว่าแต่แกส่งแกผ้ามันลืมไว้จังเสียจักว่ามันนุ่งมาเฮ็ดอีหยัง
อืม
เนี่ยของเล่นน่ะนำการแสดงอ่ะเพิ่นว่าบ่ให้เอามานุ่งเล่นเพิ่นว่า
เออ มันก็ยังเอามาว่าติ
เออมันยังมานุ่งมาเนี่ยเห็นบ่แต่มันลืมคันบ่มีเฮามันสินุ่งอีหยังมื้อแลงหมู่ตัวบ่เนาะเฒ่าว่าบ่ไรพะนะ
เออ เออ
เอารถเฒ่าพะนะว่าเอาไปให้มันแหน่พะนะ ก็เว้าก็ไปก็พ้องเว้าพ้องหอบเด้พ้องของเจ้าของเนาะ
ไปหอบเอาเทิงจ่ม
ไปหอบเอาพ้องจุ่มว่าเขานี่เอาชุดทหารยามเด็ดการแสดงจะว่านุ่งมาเฮ็ดอีหยังว่าบัดไปก็เรียกว่าละ สารมาชุดทหารนางว่าเนาะแต่แกมันมีมันเนาะ
อืม
บาดนี้ มันก็เลยเหลียว <laughs> ชุดทหารอีหยัง <laughs> ของโตนี่แล้วโตลืมไว้มุโตนั่นไปอาบน้ำอ่ะคือของไผซั่นน่ะเอ้ยบ่แม่นของผมเด้ล่ะพะนะว่าคันซั่นแม่นิดสิวางไว้นี่เด้อนานิดเนาะนางเอิ้นหน้าแต่แกนานิดสิวางไว้นี่เด้อล่ะมาเอาเด้อล่ะของไผก็ได้เลยว่าจังซี่
อืม เออ
จังซี่ตัวเด็กน้อยคันกูหอบอีหยังมา
อืม
ซั่นมันสิขอบคุณกูจะค้ำมันก็บ่ก็
นั่นล่ะ ส่ำพอบ่ทันโดน
อืม อืม
ตอนนั้นเราก็ตกใจแท้เดะ
เออ
บ่ทันโดนเสียงมาประกาศใส่ไมค์ เพิ่นกำลังสิตักบาตรจังหันน่ะ
เออ
เพิ่นพวมสิตักบาตรจังหันผู้เฒ่านั่น
เออเออ
บัดนี้ผู้ ผู้เพิ่นเว้าใส่ไมค์เนาะ เพิ่นก็
เออ
ประกาศให้คนมาใส่บาตรใส่หยังบิณฑบาตอ้อมศาลายามมื้อเช้า
เอออืม
ก็สิตักบาตร บัดนี้ อั่น อะโหลอะโหลพะนะ
อืม
รถหมอลำอย่าฟ้าวออกเด้อพะนะ
<laughs>
อันมีคนมาแจ้งว่าสาวหมอลำลักเอาชุดอันซุ่มใส่ด่างเขามาพะนะชุดลายทหารพะนะ
เออ
แม่มเฮาตกใจบัดเอ้า
เออ
เขาสิบ่มาจับอีห่านี่พะนะ
เออ
เฮาตกบักอันนั้นพุ่นน่ะมันขึ้นจากน้ำบ่ได้อยู่พุ่นพะนะสาวหมอลำลักเอาชุดมา
เอามันก็สิเป็นจั่งซั้นตั่วอืม
เขาลงเขาลงอัน
อืม
ยามด่างเขาก็บ่ได้นุ่งเสื้อนุ่งผ้า
มีผู้แล่นมาสอติมารดาตอนนั้น
มันกักค่าเขาเรียนมาอันให้ประกาศนั่นแล้ว
เออ แต่แต่ว่าหมู่นาง
มันสงสัยแต่สาวหมอลำมันบ่สงสัยผู้อื่น
อัน กับหมู่นางนั่นล่ะไปอาบหมู่นางก็เป็นผู้หอบมาเนาะ
นั่นล่ะตอนนั้นเฮาตกใจแฮงแฮง
อืออืม ผัดขี่รถผู้ละคันแม่นบ่หมู่มารดาผัดขี่คันพี่อืม
เออ แต่ว่าคันมาคิดเบิ่งจังหนึ่งนั่นจะไปหวังดีต่อคนปานนั้นเลยกลายเป็นผู้ต้องหา
อืม บักบักบักอันนั้นมันขึ้นมาได้จั่งใดล่ะมารดาหมู่นางดีแล้ว
เอาเฮาได้ลงไปกราบไปไหว้เขาเจ้าเนาะ
เอออืม
ไหว้ว่าโอ้ยขอโทษขออภัยมันมีเพลงทหาร
เออ
อันเขาเห็นเขาเล่นเพลงทหารเมื่อคืนนี่หมู่เจ้าเห็นบ่
เออ
บาดนี้อันเขาไปอาบน้ำยามเช้าเขาเข้าใจว่าแดนเซอร์ไปลืมชุดไว้เขาเลยเอามาเขาบ่ได้ตั้งใจดอกก็เลยเอาให้เด็กน้อยอ้ายมันเรียนมาเนี่ยเขาไปขอโทษเขาเลยเอาเงินให้กรรมการเพิ่นห้าร้อยท่านน้ำเพิ่นนั่น
อืม อืม เออ อืม บักนี่บักบักอยู่น้ำเป็นจั่งใดล่ะเพิ่นว่า
มันก็อยู่น้ำพุ่นแหล้วมันมาบ่ได้
หนาวบ่ตายจังนั่ง
เอาชุดนั่นมาเนาะนี่ล่ะประวัติของโตจื้อไว้บัด
ใครตัวมันบ่ได้นุ่งใบตองมาเนาะ
นั่นแล้ว
เออ
มันขึ้นจากน้ำบ่ได้พนายามดังแล้วก็ขึ้นจากน้ำบ่ได้มันบ่มีผ้า
เออ เออ มันขี้เลียเด้มารดาตอนนั่งได้ท่วงอยู่เด้
หมอลำเอาผ้ามันมาพะนะมันก็นุ่งแต่กางเกงในน้อยๆมึงสิอยากอายคนตัวแม่นบ่ล่ะ
เอามันก็สิอยากอายพุ่นของมันขี้เลียอยู่พุ่น
บ่กล้าย่างผ้าบ้านเลย
ขี้เลียยามด่างเด้มารดานั่งก็ได้ท่วงอยู่เด้
อืม นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยประวัติแม่นิตยาเอาผ้าผู้บ่าวยามด่างกางเกงทหารกับเสื้อทหารมาเข้าใจว่ามันชุดแดนเซอร์
อืม เจ้าแม่ผู้
เอามามาคุ้มยัดให้ไผเขาก็ว่าเขาบ่ได้ไปลืมไว้บัดอ้ายยามดังอยู่พุ่นเข้าบ้านบ่ได้พุ่นเขาใส่เด็กน้อยเรียนมาบอกกองอำนวยการ
เออ ตั้งขี้แท้แม่นของไทบ้าน
เออ ยังเป็นของไทยบ้าน
ของมักยามด่าง
เออ ฝากไว้เด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์แม่นิตยาประวัติเราหลายหลายย้อนเราเป็นจังซี่ล่ะบางเทีเราก็ขาดความพิจารณาบางเทีเราก็คิดน้ำมูแห้งโพดมันก็เลยเป็นจังซี่ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เด้อเว้าความเก่าความหลังมันก็ได้หัวเนาะความหลงหลงลืมลืมสวัสดีจ้า